ธรรมชาติมากๆทุกคน ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ บ้านไอรีนนะคะ มีทั้งเสียงนกเสียงกาเสียงไก่ร้อง ไก่ก็ไม่ใช่ไก่เรานะคะ เราไม่ได้เลี้ยงไก่นะคะ เป็นไก่ของเพื่อนบ้านอะไรประมาณนั้นนะคะ ค่ะ มีเสียงไก่ขันด้วยนะคะ ยังไงใครผ่านไปผ่านมาที่เชียงรายแม่สวยนะคะ ทักทายแวะมาเที่ยวบ้านไอรีนได้นะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับไอรีนอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เพจคนไทยในอินเดียค่ะ แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ อีกช่องหนึ่งนะคะ คนไทยในอินเดีย คนเจียงไฮ้ไกลบ้านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ไอรีนทั้งสองช่องทางด้วยนะคะ วันนี้ไอรีนมีเรื่องที่จะมาแชร์ทุกๆคนเช่นเคยค่ะ นานๆทีจะมานั่งแชร์เรื่องราวต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นที่แคชเมียร์ อินเดีย หรือว่าที่ไทยก็แล้วแต่นะคะ หลังจากที่จบดราม่านะคะ ตีนไก่ไปครั้งที่แล้วนะคะ วันนี้ไอรีนจะมาแชร์เรื่องน้ำปลาร้าค่ะทุกคน ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับไอรีนช่วงที่อยู่แคชเมียร์นะคะ ต้องเกริ่นก่อนว่าไอรีนเนี่ยเป็นคนชอบทานส้มตำมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชอบทำส้มตำทานเองนะคะจริงๆแล้วเป็นคนกินเผ็ดนะคะ แต่ว่าก็พยายามปรับตัวให้ตัวเองเนี่ยกินเผ็ดน้อยลง เพราะว่าเป็นโรคลำไส้แปรปรวนหรือ ไอ บี เอส นะคะ เวลากินอาหารรสจัดรสเผ็ดรสเปรี้ยวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะปวดท้องนะคะทุกคน แล้วก็ทรมานมากนะคะ กว่าจะหายนะคะ อ่า โอเคค่ะ เล่าต่อเลย ตอนที่ไอรีนอยู่แคชเมียร์ช่วงที่แล้วนะคะ ไอรีนซื้อน้ำปลาร้านะคะ มาจากเดลีนะคะทุกคน แล้วก็เอามาทำส้มตำลูกคอร์บี้นะคะ ที่แคชเมียร์ไอรีนสามารถตำส้มตำได้ก็คือตำแตงตำคอร์บี้ แล้วก็ถั่วแขกนะคะ มะละกอนี่เป็นไปไม่ได้ที่จะได้ตำนะคะ ก็คือหายากมากนะคะ คนที่นู่นเขาไม่ค่อยกินมะละกอดิบมั้งคะในแคชเมียร์นะคะ เขาไม่มีมะละกอดิบค่ะ เขาจะมีแต่มะละกอสุกที่เอามาขายแล้วก็เราซื้อมาทานเป็นแบบสุกๆนะคะ ซึ่งไอรินก็ไม่ชอบทานเท่าไหร่นะคะ มะละกอสุก ถ้าอยู่เดลีนี่มีโอกาสได้ทานส้มตำมะละกอค่ะ เพราะว่าที่เดลีเนี่ยตามร้านรถเข็นขายผักเนี่ยมักจะมีพ่อค้านะคะนำมะละกอดิบลูกเล็กๆมาขายด้วยแจมๆกับพวกผักนะคะ ก็ยังมีโอกาสได้ทำส้มตำมะละกอบ้างนะคะ โอเคเข้าเรื่องกันต่อค่ะ ก็คือมีวันหนึ่งเนี่ยนะคะ ไอรีนก็ทำส้มตำลูกคอลบี้นะคะ ที่บ้านที่แคชเมียร์นะคะ แล้วน้องสาวแฟนนะคะ น้องสาวชิบูก็เข้ามาเจอพอดีนะคะ น้องสาวชิบูเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกลิ่นน้ำปลาร้าเอามากๆเลยนะคะ เวลาช่วงไหนที่ไอรีนทำอาหารโดยใช้น้ำปลาร้าไม่ว่าจะเป็นการทำน้ำพริก หรือว่าการทำแกง การทำส้มตำอะไรก็แล้วแต่แล้วน้องสาวมาเจอเนี่ยเขาก็จะบ่นว่าเหม็นนะคะ บอกว่ากลิ่นแรงมากแล้วก็จะใช้ผ้า ดูปะตะนะคะ ใช้ผ้าคลุมหัวนะคะ ปิดปากปิดจมูกเขาไว้นะคะ แล้วก็จะเดินหนีนะคะ ซึ่งก็เคยชวนเขากินหลายครั้งแล้วนะคะสำหรับส้มตำนะคะ เขาก็ไม่เคยลองสักทีนะคะทุกคน มีอยู่วันหนึ่งค่ะไอรินสั่ง ออเดอร์นะคะน้ำพริกตาแดงมาจากพี่คนไทยคนหนึ่งนะคะ ที่เขาทำขายอยู่นะคะ รสชาติอร่อยมากๆเลยทุกคนน้ำพริกตาแดงจะออกรสเผ็ดนะคะ แล้วก็มีรสเปรี้ยวรสหวานนิดๆอะไรประมาณนี้ ซึ่งไอรินชอบมากๆเลยนะคะ กินคลุกกับข้าวเนี่ยกับไข่ต้มสักสองใบหรือว่าไข่เจียวไข่ดาวเนี่ยนะคะ ยิ่งมีปลาทอดนะคะ ขอบอกว่าสุดยอดจริงๆค่ะค่ะ แล้วเย็นวันนั้นเนี่ยไอรินก็ได้ชวน น้องสาวนะคะ แล้วก็ คุณแม่นะคะ แล้วก็ชิบูนะคะ กินน้ำพริกตาแดงร่วมกับไอรีนนะคะ ให้ชิมดูนะคะ พวกเขาก็ชิมค่ะ ก็มีคุณแม่กับน้องสาวที่ติดใจที่บอกว่าอร่อยนะคะ รสชาติอร่อยมากๆนะคะ ส่วนชิบูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ชิบูจะเป็นคนไม่ค่อยชอบอพวกน้ำพริกอะไรพวกนี้เท่าไหร่ ชิบูจะทานเป็นเฉพาะ ผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราไก่ ผัดกะเพราแพะ ข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดไก่ แล้วก็อะไรอีกที่ชิบูกิน ที่ไอรินได้ทำให้เขากินเนาะ ก็จะมี ข้าวมันไก่ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ที่ชิบูทานเป็นนะคะ พอทานได้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนไอรินก็เก็บน้ำพริกตาแดงของไอรินเนี่ยนะคะ ไว้ในกระปุกกระปุกแก้วนะคะ แล้วก็เอาเก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อที่ว่า บางวันมื้ออาหารนะคะ บางมื้ออาหารที่ไอรีนไม่รู้จะทานอะไรหรือว่าหม่ามี้ทำอาหารที่มันไม่ถูกปากไอรีน ไอรีนไม่กินไม่เป็นนะคะ ไอรีนก็จะเอาน้ำพริกตาแดงเนี่ยออกมากินนะคะ กับไข่เจียวปลาทอดหรือไข่ต้มอะไรก็แล้วแต่ที่ไอรีนได้บอกไปนะคะ ซึ่งมันสุดยอดมากๆสำหรับไอรีนนะคะค่ะ แต่ไอรินก็ไม่ได้ค่อยทานบ่อยเท่าไหร่นะคะ น้ำพริกตาแดงเอาไว้ทานเฉพาะช่วงที่จำเป็นที่เราไม่มีอะไรจะกินจริงๆนะคะทุกคนค่ะ มีอยู่วันหนึ่งไอรินก็เกิดอยากจะกินน้ำพริกตาแดงขึ้นมาก็ไปเปิดตู้เย็นนะคะ แล้วก็เอาน้ำพริกตาแดงเนี่ยออกมาดูโอ้โหทุกคนไอรินตกใจมากๆ เพราะน้ำพริกตาแดงที่ไอรีนเก็บใส่ขวดโหลขวดแก้วไว้เป็นอย่างดีเนี่ยนะคะ ครึ่งกิโลเนี่ยนะคะที่ไอรีนสั่งมานะ มันลดลงมาเหลือเกือบก้นกระปุกค่ะทุกคน ไอรินก็งงจิตมากว่าเอ๊ะน้ำพริกตาแดงมันหายไปไหนเนาะทั้งๆที่ฉันก็ไม่ค่อยได้เอาออกมากินนะคะ ก็มีความสงสัยอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้ถามคุณแม่หรือว่า น้องสาวแต่อย่างใด แต่ก็คิดว่าคงจะมีใครสักคนที่เอาออกมากินบ้างแหละนะคะ ซึ่งเราไม่เห็นนะนะคะ เพราะว่าบางมื้ออาหารเนี่ยเราก็กินข้าวไม่ได้ไม่ได้กินข้าวร่วมกันนะคะใครหิวก็กินก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครไม่หิวก็ไปหากินเอาทีหลังอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยได้กินอาหารพร้อมหน้ากันทุกมื้อนะคะ ส่วนใหญ่การกินอาหารถ้าพร้อมหน้ากันทุกมื้อเนี่ยคะในบ้านเนี่ยก็จะเป็นอาหารมื้อค่ำหรือว่ามื้อดึกนะคะ คนแคชเมียร์ชอบทานอาหารเย็นมื้อดึกเนาะประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นการทานอาหารร่วมกันในช่วงในช่วงดึกนะคะค่ะ และมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยไอรีนก็เลยถึงบางอ้อค่ะทุกคนไอรีนเข้าห้องครัวไปแล้วไปเจอน้องสาวนะคะกำลังบรรจงเปิดนะคะกระปุกน้ำพริกตาแดงของไอรีนพอดีเลยนะคะ แล้วก็จ้วงเอาน้ำพริกตาแดงของไอรีนเนี่ยไปวางบนข้าวของเขาจานข้าวของเขานะคะโอ้โหไอรินก็เลยรู้ทันทีเลยว่าเป็นฝีมือน้องสาวนะคะ ที่ปากก็บอกว่าฉันไม่ชอบน้ำปลาร้านะคะ ฉันเหม็นนะคะ ฉันไม่กิน แต่ว่าเขาลืมนึกไปค่ะ เขาไม่ทราบนะคะว่าน้ำพริกตาแดงบ้านเราเนี่ยก็มีส่วนผสมของน้ำปลาร้าอยู่ใช่ไหมคะทุกคน เอออันนี้ก็เป็นเรื่องที่ขำๆนะคะ เรื่องตลกๆเนาะที่เกิดขึ้นที่แคชเมียร์นะคะ แต่ไอรินก็ไม่ได้หวงนะคะ ไม่ได้หวงของกินหรือว่าอะไรเลยนะคะ ก็อยากให้พวกเขาได้กินล่ะค่ะ ให้พวกเขาได้รู้จักรสชาติอาหารไทยว่ารสชาติอาหารไทยเนี่ยโอ้โหสุดยอดขนาดไหนนะคะ ชาติใดๆ ถ้าได้ลิ้มลองอาหารไทยแล้วเนี่ยเป็นถูกใจทุกคนนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องขำๆที่นำมาแชร์ให้ทุกคนได้รับฟังในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับ น้ำปลาร้านะคะ ที่เดียนบอกว่าเดียนไม่กินนะคะกลิ่นแรงเดียนไม่ชอบ แต่ว่าก็จ้วงเอาน้ำพริกตาแดงของเราเกือบหมดขวดโหลเลยนะคะ ทุกคนก็ตลกดีค่ะ ช่วงนี้ไอรีนอ้วนนะคะ ทุกคนตั้งแต่ไอรีนกลับมาอยู่บ้านนี่นะทุกคนไอรีนก็ กินอาหารไทยเยอะนะคะ โดยเฉพาะอาหารทางภาคเหนือนะคะ แล้วก็กินข้าวเหนียวด้วยเนาะมันก็เลยทำให้ หน้าไอรีน บานเป็นกระด้งเลยค่ะ แล้วก็นี่นะคะ แขนใหญ่พุงใหญ่ค่ะทุกคนตายแล้ว น้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด นะคะทุกคนจากที่เมื่อก่อนตอนอยู่แคชเมียร์น้ำหนักแค่ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม เองนะคะ ตอนนี้ ห้าสิบเจ็ด นะคะ ทุกคนมาอยู่บ้านแค่ สอง เดือนเองนะคะ กลับไปครั้งนี้ก็ต้องไปลดน้ำหนักกันนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะลดได้หรือเปล่านะคะ อยู่บ้านเรานะคะมีอะไรให้กินเยอะแยะนะคะ มันก็เลยทำให้ เราควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะ อยากกินอะไรก็กินนะคะ เพราะว่าไปอยู่ที่นู่นก็นะ อาหารไทยก็หากินยาก เวลาเราจะทำอาหารไทยแต่ละทีเนี่ยก็มันก็ไม่ได้มีวัตถุดิบอะไรครบให้เราได้ทำนะคะ กินแบบอดๆอยากๆค่ะทุกคนใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนะคะ ไม่ได้แบบสบายๆนะคะทุกคน แต่ถ้าอยู่โซนยุโรปนะคะ ไอรีนคิดว่าน่าจะมีพวกผักมีพวกอ่า วัตถุดิบเครื่องปรุงอะไรของไทยเยอะกว่าที่ที่แคชเมียร์นะคะ ที่แคชเมียร์ผักอะไรก็น้อยมากๆค่ะ ไม่ค่อยหลากหลายนะคะ แต่ถ้าอยู่เดลีเนี่ย รับรองว่ามีของกินเยอะค่ะ เพราะว่ามันมีตลาด ไอ เอ็น เอ Market เนาะ ตลาดนานาชาติที่จะมีพวกเครื่องปรุง อะไรต่างๆ ผักอะไรต่างๆ เยอะแยะเลยนะคะ ที่เขาขายมีพวกซีฟู้ดมีอะไรด้วยนะคะ ส่วนที่แคชเมียร์ก็อย่างว่าเป็นเมืองมุสลิมนะคะ ค่อนข้างที่จะหา ของกินลำบากนะคะ ค่ะ วันนี้ยายลินก็ได้มาแชร์เรื่องราวต่างๆนะคะ ให้ทุกคนได้ติดตามรับฟังกันเนาะ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ขอตัวนะคะ ออกไปข้างนอกก่อนนะคะ พอดีมีธุระจะต้องออกไปซื้อของนะคะ ทุกคน เดี๋ยวยังไงเจอกันนะคะ ในคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวไอรินจะหา เรื่องราวต่างๆ มาแชร์ให้ทุกคนได้รับฟังกันอีกนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะคะ เข้ามากด subscribe ทั้ง เพจคนไทยในอินเดีย หรือว่าจะเป็นช่อง YouTube คนไทยในอินเดีย คนเจียงไฮ้ไกลบ้านก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งยังไม่ถึง หนึ่งพัน ซับสักทีนะคะ ช้ามากๆเลยนะคะ ไอรินก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้เร่งรีบอะไร เพราะว่า เพราะว่าก็ไม่ได้หวังเงินทองอะไรจาก การทำ คลิปการทำ YouTube หรือว่าเพจคนไทยในอินเดียนะคะ ค่ะ ก็ทำไปเพื่อที่จะได้ไม่เหงา แล้วก็จะได้มี เพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆเยอะแยะเลยนะคะ ที่มาติดตามและคอยให้กำลังใจแค่นี้ไอรินก็ดีใจแล้วค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ